กระติ๊บพูดสิ่งนี้กับแม่หน่อยค่ะ หลังจากที่ได้เจอแม่หน่อยนะคะ แล้วก็ได้เจอกับพ่อเอกครั้งแรกนะคะ ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันยังไม่ได้รีวิว แล้วก็ยังไม่เห็นอีกหลายๆอย่างมากนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ดิฉันได้เดินทางไปที่ตะวันนา มีอีกหลายเรื่องมากเลยที่ยังไม่ได้เล่า แล้วก็ได้แบบตกผลึก แล้วก็ได้ คิดว่าวันนี้นะจะเล่าให้ฟังนะคะ กับทุกๆคน ดิฉันบอกกับคุณแม่ค่ะ ก็คือแม่หน่อยก็คือแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงค่ะ ด้วยระยะเวลาที่สั้นมากที่ได้เจอกันเนอะแม่กำลังเดินกลับไปที่รถตู้นะคะ หลังจากที่เอ่อลูกสาวกำลังถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ลูก เอ้ยไม่ใช่ ระหว่างที่ลูกสาวกำลังรอลงมาแล้วแม่กำลังหิ้วของไปที่รถตู้ จังหวะนั้นที่ฉันหันกลับไปที่ฉันเห็นแม่ ดิฉันวิ่งตรงไปหาแม่แล้วฉันก็กรี๊ดพร้อมกับพี่อุ้มอิ่มแบบ ให้แม่หน่อยหนึ่งทีนะคะ แล้วด้วยกับความแบบ รู้สึกดีมากๆที่เราได้มีโอกาสได้เจอเขา และพูดประโยคสั้นๆคำเดียวเลยค่ะ บอกกับแม่หน่อยไปว่า แม่เลี้ยงลูกสาวออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ลูกสาวเป็นความสุขให้คนได้มากมายเลย แม่เลี้ยงลูกสาวออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ลูกสาวเป็นความสุขให้คนมากมายเลย หลังจากประโยคนั้นค่ะ ก็แม่ก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ พูดคำว่าขอบคุณ กลับมาหาเราแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวอะไรเงี้ย มันเป็นจังหวะชุลมุนกับที่มีพี่วัดศิวดลลงมา มีพี่ออม พี่ออมแอมลงมาด้วยอะไรบรรยากาศมันก็เลยวุ่นวายมากๆ ทำให้เราไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับแม่ต่อนะตรงนั้นเนาะ แต่เรากลับมาแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่า ใช่ เราพูดคำนี้กับแม่ไปแล้ว แล้วมันทำให้ใจเราแบบ ไม่มีอะไรที่ ที่ ที่ทำให้แม่ต้อง ต้อง ต้องเครียดแล้วอะ หนูอยากจะบอกกับแม่หน่อยเลยว่านี่คือสิ่งที่แฟนคลับที่รักน้องมากๆ รู้สึกแบบนั้นนะคะว่า แม่เลี้ยงลูกสาวมาได้ดีมากเลยนะคะ ลูกสาวเป็นความสุขให้คนมากมายเลย นี่คือเรื่องจริงที่อยากจะบอกกับแม่หน่อยอะค่ะ เพราะว่าในทุกๆครั้งนะ ก็ต้องบอกจริงๆว่าแม่หน่อยเจอดราม่าหลายๆเรื่องกับคนที่พยายามปั่นว่าแบบทำไมถึงให้ลูกสาวกินปลากระป๋อง ทำไมถึงให้ลูกสาวเข้าเซเว่น ทำไมถึงด้วยกับกระแสสังคมที่มันตีกลับมา แต่ว่าในมุมเราอะเรารู้สึกว่า ก็ไม่เห็นต้องไปเปลี่ยนอะ เป็นดาราแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีความสุขแบบเดิม กินแบบเดิม นอนแบบเดิม แค่ดูแลตัวตัวเองมากขึ้นในในมุมอื่นๆที่เข้ามา แต่ว่าถ้ามันยังเป็นความสุขของลูกสาว ก็จงให้มันเป็นความสุขไป นะคะ แล้วก็ได้บอกกับแม่ไว้ว่า แม่ถ้าโชคดีมากนั่นแหละ ก็เป็นคำพูดนั่นแหละว่าแบบแม่เก่งมากเลยนะคะ เลี้ยงลูกสาวมาดีมากเลย ถ้าวันนี้ไม่มีแม่หน่อย เราก็คงไม่เห็นอุ๋งอิ๋งที่เก่งได้ขนาดนี้ เพราะแม่ก็คือสอนในทุกๆอย่าง แล้วก็แม่ก็คือผู้ให้กำเนิดน้องจริงๆ วันนี้น้องมาเป็นความสุขให้กับผู้คนนะคะ เราเชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วตกหลุมรักเด็กผู้หญิงที่ชื่อรัตนาภรณ์เพชรบ้านบ้านแพง เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะดีใจถ้ามีคนได้เดินเข้ามาแล้วมาบอกว่าคุณเลี้ยงลูกคุณได้เก่งมากอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ที่ฉันรู้สึกแอป ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า appreciate คือแบบรู้สึกชื่นชม ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือชื่นชมอะ เรารู้สึกชื่นชมแม่มากๆที่แม่ทำสิ่งนี้ให้กับลูกสาว แล้วก็ทำให้ลูกสาวโตเป็นเด็กแล้วก็เป็นศิลปินที่ดีมากๆขนาดนี้นะคะ หลายๆครั้งหลายๆคราวแล้วเราก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นเกาะกำแพงที่ดีมากๆนะคะ เป็นสนามทองแดง สนาม สนาม สนามอะไรนะ สนามทองแดง ไม่ใช่ ไม่มีสนามอะ อะไรวะ ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะคะ แม่คือนี่ด่าน แม่คือด่านแบบด่านหลักๆเลยที่ ที่แบบเป็นคนแบบคอยเป็นเกราะป้องกันกับพี่หมอนอิงในการที่จะทำให้เด็กผู้หญิงนะเติบโตมาในสังคมที่ดี เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีโดยที่แบบไม่หลงระเริง การที่เป็นศิลปินนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างมากๆเลยคือการที่รับมือกับความดังได้อะ ถ้าสมมติว่าสามารถรับมือกับความดังได้อะ เขาก็จะดังได้ต่อไปเรื่อยๆเลยจริงๆ ซึ่งมีใครหลายๆคนค่ะที่เป็นไอดอลตกมาตายกันไปเยอะมากนะคะ ที่แบบไม่สามารถที่จะ control ความดังหรือว่าไม่สามารถที่จะจัดการกับความดังของตัวเองได้ แต่อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดีค่ะ ดิฉันได้เจอกับพ่อเอกค่ะ ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าพ่อเอกกำลังหิ้วมาลัยมาและเดินปลีกนอกอะปลีกนอกของของสนาม แล้วพ่อก็เดินมาคนเดียว ซึ่งดิฉันก็จำพ่อเอกได้แล้วว่าดิฉันก็ดูพ่อเอกดูคลิปใช่ปะดิฉันก็เดินออกไปเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นนะ ก็เป็นช่วงที่น่าจะเป็นพ่อโจร้องอยู่ แล้วพ่อเอกกำลังตีวงไปเพื่อที่จะแบกมาลัยพ่อหักแม่หัก เพื่อที่จะไปคล้องมาลัยให้กับลูกสาว เป็นการส่งงาน ดิฉันก็ก็เจอมาแล้วก็เจอพ่อเอกแล้วฉันก็วิ่งไปหาพ่อเอก ฉันก็เลยพูดกับพ่อเอกเหมือนที่ฉันพูดคล้ายๆกับพ่อนนท์ไปว่าพ่อเอกหนูดูคลิปอยู่นะคะ รอคลิปพ่อเอกทุกวันเลย พ่อเอกหนูดูคลิปอยู่นะคะ รอคลิปพ่อเอกทุกวันเลย เพราะว่าทุกวันเนี้ยเราบอกกับหลายๆคนแล้วก็ได้พูดกับพ่อไปด้วยนะ วันนั้นที่พ่อที่พ่อไปส่งอ่ะ ที่พ่อส่งอ่ะ แล้วหนูอ่ะแล้วฉันน่ะบอกกับพ่อไปว่า พ่อเอกเดี๋ยวนี้พ่อพูดเก่งมากเลยนะคะ แล้วฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะพ่อพูดเก่งขึ้นมากเลยจริงๆนะคะพ่อเอกพูด กับพ่อพูดในคลิปอะได้แบบได้แบบเก่งมากยิ่งขึ้นไม่ดูขะเขินแล้วก็ ลงคลิปน้องไวมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าแบบจะทำยังไงให้เป็นคอนเทนต์ให้คนมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยจริงๆที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งรัตนภรณ์มาเสมอแล้วก็ตลอดเวลา เด็กจะดีได้ไอดอลจะเก่งได้ศิลปินจะดังได้ก็มีพ่อมีแม่นี่แหละที่เป็นที่เป็นคนที่เป็นการปูรากฐานให้กับลูกยิ่งถ้าสมมติแบบเขาไม่เคยที่จะแบบรู้เลยว่าวงการบันเทิงมันเป็นยังไงวงการหมอลำมัน จะต้องไปในทิศทางไหนอะ พ่อเอกกับแม่น้อยถือเป็นคนที่เก่ง มากๆคนหนึ่งเลยที่สามารถพาอุ๋งอิ๋งมาได้จนถึงตอนนี้ แล้วก็อยากให้พ่อกับแม่แบบเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเราเชื่อว่าหลังจากนี้และตลอดไป สิ่งที่เขากำลังจะพบเจอกันนะต่อจากนี้มันมันจะยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นพบเจอกับเรื่องที่ ต้อง professional มากยิ่งขึ้นในการจัดการ นะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่อยากให้ทิ้งความเป็นบ้านๆความเป็นรากเหง้าความเป็นคนอีสานความเป็นแบบกินง่ายอยู่ง่ายแบบเราแบบนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนคลับตกหลุมรักน้องได้ในอนาคตค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้ น้องฉันก็คือมาตามรูปแล้วแปดร้อยสิบสาม อีกห้าสิบรูป ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวก๊อปปี้ให้ <laughs> ลองใส่มาตามละโอเคขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะไว้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกันใหม่นะคะโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ